เราจะไอ้มันเป็นกฎของไอ้
ใช่ครับ
อย
อย.
เราเราก็ไม่ต้องพูด
ไม่ให้โฆษณาเกิน
ไม่ความเกินเกินความจริงเราเข้าใจ
ค่
ครับ
เราพูดเท่าเท่าที่เราพูดได้แหละครับ
ะ อ่าแต่ว่าสรรพคุณอ่าถ้ามีอาการปวดฟัน
ครับ
อืม
เสียวฟันเหงือกบวมฟันโยกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า มีกลิ่นปาก
อืม
เหงือกเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวเนี้ยช่วยได้
ช่วยได้นะครับ
ค่ะ
ยาสีฟันสมุนไพรขอขออ่านหน่อยครับ
เจนเฮิร์บนะฮะ
เจนเฮิร์บค่ะ
เจนเฮิร์บครับ นี่นี่ครับ ผมเคยได้ยินนะยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยอ๋อ
เจนเฮิร์บก็คือ อ่า ที่เคยเอามาให้ลุงพลรีวิวไง
นานแล้วเนาะเกือบปีแล้วมั้ง
อ๋อ
ครบปีพอดี
ครบปีพอดีเนาะแต่จำได้ว่าตอนนั้นก็ประมาณกันยาเนี่ยแหละ
สิบห้า สิบสิบสิบห้ากันยา นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับผมยาสีฟันก็มานะครับก็
เป็นแบบนี้ เปิดออกมา
เป็นแบบตลับนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะเปิดออกมา แล้วก็ดึงฟอยล์ออก
เขาแกะ ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ดึงฟอยล์ออกมาค่ะ ดึงฟอยล์ออก
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ๋อ
FC
ทีนี้ก็
นี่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 เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้
นี่แหละ ค่ะ แล้วแล้วก็เอาแปรงจุ่มน้ำค่ะ
อืมหอมนะมันเหมือนยาเลย
มาขยี้ มาข
มันเหมือนยาสมุนไพรนะ
ขยี้ เห็นขาวๆที่หน้าแปรงก็พอนะคะ
อืม
อ๋อแค่ขาวๆที่ติด
อย่า
อืมหอมไหม
หน้าแปลง
ห้ามเยอะค่ะ
ดมดิ
ห้ามเยอะ
เยอะไม่ได้ เพราะว่าบางคนเขามีอาการแพ้ เพราะว่าอันนี้เข้มข้นมากนะ
อืม มันเป็นสมุนไพรเข้มข้น โอเค
เราเราเราไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหม
เยอะไม่ได้เลยค่ะ
เราใส่แค่นิดเดียวนะ
ค่ะ
อ่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับในช่องช่วยบอกช่องนี้นะครับ
แค่แปลงติดขาว
ถ้าเม็ดข้าวสารนะคะ อย่าเม็ดถั่วเขียวนะเม็ดถั่วเขียวใหญ่ไปไม่ใช่ไม่ใช่
ๆทำให้ตัวเขียวจำง่ายๆใหญ่ไปอีกเหรอ
ใหญ่ไปค่ะ
เออมาแล้ว
เม็ดข้าวสาร
แค่นั้นน่ะ
สุดท้าย ฮะ
เม็ดข้าวสาร
แปรงแปรงสีฟันผมใช้ไปแล้ว แปรงสีฟันจุ่มน้ำ
ครับ
ตีน้ำให้แปรงเปียก
ครับ
อ่า
แล้วก็มาแตะเฉย
อ
อืม
แต่เดี๋ยวเดียวแค่นั้นแหละเพราะเนื้อครีมมันถ้ามันเปียกอยู่แล้วมันติดแปรงน่ะ
ืม ครับ
ครับ
อืม
ฟองเต็มปากเลยนะ
แต่แต่อย่าใส่น้ำทุกวันนะคะ ถ้าใส่ทุกวันจะทำให้เนื้อครีมเปื่อย
อ๋อ มันเริ่ม มันเริ่มมีน้ำ
อ๋อ
อ่าเราทีนี้เราแตะได้เราก็
เข้าไป มันจะมาชื้น
อันนี้ลุงกล้องกล้องอะไรกล้องกล้อง
แตะไปแตะไปจนกว่าจะแตะไม่ได้แล้วค่อยจุ่มน้ำอีก
กล้องทุ่ม
อ๋อ
ทีหนึ่งค่ะ
ครับ
ส่งข้าวของ
นี่ครับนี่ครับ
ในทีนี้ต่อไปก็เราให้เราใช้ ใช้แล้วทีนี้เราจะพูดได้เลยว่ายังไงยังไง
ลุง ลุงจะจัดออฟฟิศใหม่ใช่ไหมคะ
ทั้งใช้ด้วย
ฮะ
ลุงจะจัดออฟฟิศใหม่
เดี๋ยวใช้ครับใช้เดี๋ยวรอ
นี้ยังไม่ใหม่เหรอ
รอเปิดตัวตอนบ่ายนี่เนาะ
ออฟฟิศใหม่
อ๋อ
FC
จัดใหม่
คือ
รอตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวยูทูบเบอร์หลายช่องก็จะมาเปิดตัวตอนบ่าย
คือที่ลุงรื้ออะลุงจะให้ ตรงตรง
อ่า
บ่ายโมง
นี้อะ
บ่ายโมงตรงนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับก็
ตรงนี้คือโล่งใช่ไหมลุงตรงกลาง
อ๋อลงตรง
นะครับก็นี่นี่นี่
ตรงไหนนะ
ให้ตรงกลางอะโล่งใช่ไหม
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยเลยเหรอครับ
เป็นแบบนี้เลยเหรอ
โล่งเลย
จะได้นั่งรวมกันได้หลายคน
เพราะเวลาไลฟ์สดก็คือหันมาอย่างนี้เลย
ค่ะ
จะได้นั่งกันได้หลายคน
เพราะว่า
แอดมินครับ
โต๊ะตัวเนี้ยสองตัวนี้ก็จะมาตรงนี้ มาให้แอดมินเขา
มินทำงาน
ฟัง คือจะทำห้องฝั่งโน้นอะ
ขยะใน
อ๋อ
ทะลุเลยไหมทะลุเลยไหมทุบทะลุเลยนะอุ้ยแจ๋วเลยลุง
ไม่ทุบไม่ทุบครับเจาะครับ
อ๋อ
เจาะ
จะเรียกว่าทุบครับโอ้ตกใจหมดเลย
ตกใจหมด
บ้านสร้างบ้าน บ้านสร้างมากับมือบอกให้ทุบ
เปิดทางด้านนี้
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อถ้าถ้าถ้าจอดรู้ก็ดีนะ
อีกด้านหนึ่ง
ครับก็ทำเป็นเนี่ยประตูเนี่ย
พี่พี่เสือคะ ของ
ทำประตูบานหนึ่ง
ซื้อซื้อให้หน่อยเสือซื้อให้
ตรงนู้นห้องเก็บของ
แอดมินเขาทำงานฝั่งโน้น
ห้องไหนเออใช่ครับ
นั่นแหละที่ผมเป็นห้องสอง
ตอนนี้
ตรงนี้เป็นห้องไลฟ์
ข้างบนก็จะเป็น
ส่งส่งเข้าไป
สดเนาะ
อ่าครับ
ในอันนั้นแล้วเอาไปแล้ว
โอ้ยสุดยอดครับ FC
อ่า
โอ้ยนะครับ
ก็เดี๋ยวคุยกับช่างตั้มเดี๋ยวให้ช่างตั้มเขาว่างก่อน
อ๋อครับ
ช่างตั้มเขาทำงานตรงนู้นอยู่
นี่นะครับ
กำลังทำออฟฟิศ
คุยกับพอลลี่อยู่
FC
ส่วนตัวอยู่
ครับลุงทำแล้วนะครับทำออฟฟิศนะก็ค่อยๆทำไปครับค่อยๆทำไปเพราะลุงก็ไม่ค่อยมีปัจจัยเนาะ
ครับ วันสองสามวันนี่แหละ ก็มัน เนี่ยถ้าขายครีม
ค่อยทำไป
เริ่มเริ่มเริ่มคนที่หนึ่งคือ
ขายครีมทีพีได้เนี่ยก็
ทำไปเรื่อย
เอาผลกำไรก็
ที่ส่งไป
ครับ
ทำ
ขยายออกไป
เดี๋ยวไป ครับคนเราต้องค่อยๆก้าวครับก้าวทีละหนึ่งทีสองครับอย่ากระโดดครับ
ยา น้องสัญญานะ
โอ้ยถ้าก้าวทีละ
ค่อยๆก้าว
สองพันห้าใช่ไหม
สองขั้นลองก้าวดู
โอ้ครับไม่ล้ม
ถ้าบันไดนั้นสูงประมาณยี่ห้าเซนขึ้นไปก็ห้าสิบอะ
ยา
พัน
มีโอกาสพลาดครับ
เ
ยามันมี
อ่าไม่
ออ
สองพันห้านะ
เล็บหลุดก็เล็บขบ
เออ
เขียวเลยล่ะครับนะ
คนที่สาม
นี่ครับฝากด้วยครับ
ขอดูเล็บลุง
เฮ้ย
อันนี้
ถ้าทานจะเล็บไปเลยทีเดียว
อายนะ ไม่อายนะ
สองเข้าไป
เอาเอาเอาเล็บไม่ได้ด้วย พี่ซูมเล็บไม่ได้เออ โอ
ส้นุกสนานสนุกสนานแล้ว
ยเล่นเล็บเลย
ที่ดารัตนะ
ก็
อืม
นี่คือลุงจะเจาะจะทำเป็นประตูตรงนี้นะครับประตูเข้าไปให้ให้ทำห้องให้ให้พนักงานให้แอดมิน
ตัวนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าส่งผิด คนที่สี่
นะครับ ก็
เออ
แอดมินจะได้มีห้องแล้วดีใจไหมแอดมิน
คนที่สี่คือคนนี้
อืม
เย้
มีห้องส่วนตัวแล้ว
ได้มีห้องส่วนตัวแล้ว น้องเปรี้ยวคนสวย
เออเอาเอาเอาคนนี้ก่อนที่ดารัตเห็น
นะครับ ก็วันนี้มียาสีฟันมาด้วยครับ
โทรหาที่ดารัตก่อน
เดี๋ยวรอดูตอนบ่ายนะครับยาสีฟันก็มา
อันนี้ยกยกให้ยาไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้ผมส่งผิด
ลุงก็ทำไปเรื่อยครับทำไปทำไปไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่เช้าผมดูไลฟ์สดแต่เช้าแล้วแกขยันนะตื่นมาก็แกก็ทำเลย
เนาะ เออเอาเอา
แล้วพอเวลาตกเย็นแกก็ตาปือครับ
ได้ได้ได้
FC นะครับ
อันนี้เป็นชุดที่
เวลา
ไม่ใช่นะครับ
เวลาตกเย็นแกก็ตาปือ
เสือก็ให้ยูทูบเบอร์เราอ่ะ
ครับ
มาข้าวเลย
จากไกล
ครับ
แล้วก็มาคุยกันหลังบ้าน
ครับ
ในบ้านนะ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
คุยกันหลังบ้านก่อน
เดี๋ยวรอรอติดตามชมนะครับ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ราคาปกติ
นะครับ
อืม
ฝากไลค์กด subscribe นะครับ
สองพันห้า
มีเบอร์โทรไหมอะโทรโทรเรียกเขามาเลย
ช่องช่องเต้ยพาเลยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวโทรหาพี่นัทให้พี่นัทบอก
ที่เข้ามารับชมคลิปนี้
ให้ทุกคนมา
ครับ ให้ทุกคนมา
คุยบนหลังบ้านกัน
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
แต่ถ้าทีนี้ยกแพ็คทีนี้ยกแพ็คแบบนี้ค่ะ
แล้ว ที่ดารัตมี
ก็
ที่ดารัตมี
กดจุดให้หน่อย
ที่ดารัต
พอแล้วเอาคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรแล้ว
ดูดูด้านหน้าให้โปรก่อนนะ
โอเค
ยกแพ็คแบบนี้
ขอบคุณมากครับ
เราได้สามร้อย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ ไม่ยาวมากเนาะนะฮะ
ที่ดารัตไม่มีนะ
ออฟฟิศใหม่โฉมใหม่จัดใหม่
อันนี้เป็นภาพที่โตนะ